สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2569 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ไพ่ใบแรก 1 ไม้เท้า เรื่องของความสำเร็จมานะคะ ในด้านของการงานโดดเด่นมากๆ แล้วก็ The Devil 8 เหรียญ แล้วก็ The Wheel of Fortune 10 ไม้เท้า The World 9 ดาบ 10 ดาบ โอ้ 9 10 3 เหรียญ แล้วก็ 7 ดาบ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นพลังงานของการลุยเนาะ แล้วก็ เหมือน บางอย่างที่คุณถือไว้ มันเป็นเรื่องของการถูกปลดล็อกนะคะแล้วก็สิ่งที่มันเลวร้ายก่อนหน้านี้ พลังงานด้านลบต่างๆกำลัง จะถูกตัดออกไป เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ มีบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุน อาจจะเป็นพลังงาน แรงผลักดันบางอย่างที่ เป็นด้านของสิ่งที่คุณ รับรู้ได้ เป็น intuition ของคุณ เป็นพลังงานที่แรงมากๆเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือเป็น สิ่งที่ คุณเคารพนับถือ มันเหมือนเป็นการปลดปล่อยอะค่ะ แล้วก็บางอย่างที่เคยทำร้ายคุณไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีก เพราะเหมือนคุณถูกปกป้องคุ้มครอง ดวงชะตากำลังจะดีขึ้นมากๆในปี 2569 ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่มันอึดอัดอยู่บ้าง แต่คุณจะรับมือได้ เพราะว่าดาวมฤตยูทับลัคนาของคุณอยู่เนาะ ก็เป็นช่วงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนหน้านี้มาในช่วง ตั้งแต่ที่ดาวมฤตยูจรทับลัคนา แต่ว่า เหมือนคุณก็อยู่กับมันได้ และช่วงเวลานี้อาจจะมีอะไรที่มันกำลังกระเตื้องขึ้นมากับการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง การเริ่มกับสิ่ง ที่มันอาจจะต้องจบบางอย่าง แล้วเริ่มกับสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าคือความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานที่โดดเด่นมากๆในปี 2569 แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการ เดินทางการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงาน แล้วก็เป็นช่วงที่ความอึดอัดหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงานจะค่อยๆค่อยๆดีขึ้นลาภผลประโยชน์ที่เคยได้อาจ จะแบบ มันจะมีมากขึ้น แต่ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางเรื่องที่จะต้องแก้ไข แล้วก็บางท่านก็ในเรื่องของ การเงินเป็นช่วงที่จะมี เรื่องของการได้เงินจากการเดินทาง ได้เงินจากการสูญเสีย หรือได้เงินจากการแก้ไขปัญหาบางอย่าง แล้วก็มีสิ่งเก่าๆที่คุณ เคยพลาดไปพลาดโอกาสอะไรบางอย่างไปกำลังจะกลับมาให้คุณได้แก้ไขได้จัดการ ทำให้คุณเฮงปังได้ ก็เป็นปีที่ คุณจะมีความขยันหมั่นเพียร รู้ถึงโอกาสของตัวเองว่าไปในทิศทางไหนที่เกี่ยวข้องกับงาน เพราะว่าคุณมีทักษะความรู้ความสามารถที่ดีเป็นทักษะเฉพาะตัว เพราะว่า8เหรียญคือ คุณมีพรสวรรค์กับสิ่งที่คุณทำแล้วก็เป็นปีที่คุณหาเงินได้ง่ายขึ้น เป็นปีที่คุณหาเงินได้เป็น เต็มไม้เต็มมือค่ะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนั้นเนาะ เพราะว่าเป็นปีที่ผ่านมาอาจจะได้เงินแบบครึ่งๆกลางๆได้ครึ่งเสียครึ่งอะไรแบบนั้น แต่ปีนี้คุณจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย สิ่งที่เป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยจะกลับมาฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือระวังในเรื่องของการ มีภาวะของการเป็นหนี้เป็นสิน เพราะว่า The Devil ขึ้นมาอาจจะหมายถึงคุณอยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อทรัพย์เพิ่ม อยากเป็นหนี้กับการซื้อบ้านซื้อรถแบบนั้นก็ได้ มันเป็นกิเลสที่คุณอยากจะเสียตังค์ก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้เสียตรงนั้นคุณอาจจะมีเรื่องของการจ่ายเยอะหน่อยในปี 2569 ความอยากซื้อมันมีเยอะอะค่ะ ก็ต้องให้ระมัดระวังกับเรื่องของการเงินให้ดี เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ในด้านของการงานเป็นอย่างไรในปี 2569 หนึ่งถ้วยขึ้นมา มันมีโอกาสบางอย่างเข้ามา แล้วก็ เหมือนคุณกำลังลังเลเนาะกับสิ่งที่เข้ามา เป็นปีที่คุณอาจจะกำลัง ลังเลบางอย่าง อยากจะเลือกหรือรู้สึก ถึง แรงกดดันบางอย่างที่คุณอาจจะต้องทำกับสิ่งใหม่ๆ การตอบรับกับงานใหม่หรือ มันมีบางอย่างถูกหยิบยื่นมาก็ได้ มันเป็นโอกาสของการงานที่จะทำให้คุณเฮงปัง แต่ว่า มันมีบางสิ่งบางเรื่องที่จะต้องจบ เหมือนคุณลังเลกับการเลือกในครั้งนี้ รู้สึกว่า มัน มันไม่อยากปล่อยมือกับบางสิ่งบางเรื่อง เพราะว่าถ้าคุณเลือกสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งมันต้องจบ แล้วก็ใครที่แบบเหมือนมีความจุกเจ็บในเรื่องของการงาน ภาวะบางอย่างที่คุณอาจจะถูกหักหลัง ถูกฉ้อโกง ถูกว่าร้าย ถูกนินทา หรือถูกใส่ร้ายใส่ความ ความจริงบางอย่างปรากฏ เป็นปีที่การงานของคุณจะได้เหมือนกับถูกเคลียร์ ปัญหากำลังจะจบสิ้น ชื่อเสียงของคุณจะโดดเด่นโด่งดัง ใครที่แบบว่าเจอความบั่นทอนในด้านของการแบบถูกเข้าใจผิดเนาะ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูก มันแบบ มันกระจ่างแจ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจน เมื่อคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดถึง หรือไม่ได้เป็นอย่าง ที่คนอื่นเข้าใจผิด มีคนที่อยู่ในส่วนที่ มองคุณในแง่ลบก็จะหันกลับมารักคุณมากขึ้น แล้วก็ ดูจะเป็นเรื่องของการตอบรับในสิ่งดีๆ ที่ เคยสูญเสียหรือเคยผิดหวัง หรืออะไรที่คุณเคยสูญเสียเคยรู้สึกไม่ดีมันจะ มีเรื่องราวดีๆทำให้คุณยิ้มได้ เป็นปีที่คุณจะกลับมาฟื้นตัวมากๆ ใครที่เข้าใจผิดเหมือนจะเข้าใจคุณถูก แล้วก็ support คุณได้มากขึ้นด้วย การงานเป็นช่วงที่จะได้รับโอกาสของ งานใหม่ๆ แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณจะได้ก้าวเข้าสู่ สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำก็ได้ในบางท่านนะคะ บางท่านก็อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างประเทศ แล้วก็เป็นเรื่องของ สื่อโซเชียลโลกออนไลน์ก็ได้โดดเด่นเหมือนกัน ก็เป็นช่วงเวลาของความก้าวหน้าเติบโตกับสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็น โครงการบางอย่างที่มันจะก่อเกิดขึ้นในปี 69 แต่มันจะทำให้คุณเฮงปังชีวิตจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็บางท่านก็จะเป็นช่วงเวลาของการถูกสนับสนุน ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงโดดเด่นมากๆ คือนารีอุปถัมภ์เนาะ ก็เป็นจังหวะชีวิตที่จะดีขึ้นมากๆในส่วนของการงาน เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าคือความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ก็ต้องขยันหน่อยนะคะ 8 เหรียญคือต้องขยันอดทน แล้วก็ พิถีพิถันกับสิ่งที่ทำ เอาใจใส่กับมัน ทำอย่างสม่ำเสมอ มันก่อเกิดความสำเร็จจากตัวของคุณด้วยความรู้ความสามารถ แล้วก็ถูกสนับสนุนด้วยอีกส่วนหนึ่ง อาจจะมาจากเส้นทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็ได้ที่จะดลบันดาลทำให้คุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็เป็น ความชัดเจนบางอย่างที่คุณจะรู้ว่าคุณมาเส้นทางนี้มันมาถูกทาง แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการต้องจบบางสิ่งบางอย่างลงไปด้วยนะคะ ถึงจะก่อเกิดเส้นทางใหม่ๆให้กับคุณ เหมือนกับว่ามันต้องสูญเสียบางอย่างและเพื่อที่จะเริ่มกับบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงินเป็นอย่างไรในปี 2569 การเงินคุณกำลังได้รับข่าวดี เงินจะเข้ามาจากหลากหลายทิศทาง แล้วก็ เป็นช่วงที่งานล้นมือ เหมือนต้องทำไม่ทันนะคะ อาจจะเป็นงานนอกงานที่ทำอยู่แล้ว มีงาน นอกเหนือจากนั้น หรือภาระหน้าที่ มันมีมากขึ้น อาจจะมีคนให้งานคุณเยอะขึ้น หรือเจ้านายแบบ คืองานคุณมันจะล้นมือและทำไม่ทัน แล้วก็แต่ว่ามันดีอย่างคือการเงินของคุณ มันได้มากกว่า1ช่องทาง แล้วก็เป็นปีที่คุณจะ ต้องหมุนเงิน เพราะว่า รายจ่ายก็เยอะเหมือนกัน อาจจะเป็นรายจ่ายที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว เป็นรายจ่ายลับๆ รายจ่ายที่แบบ คุณอาจจะแอบเก็บเงินก็ได้ เป็นส่วนหนึ่งของการแบบปูทางชีวิตให้กับตัวเองก็ได้ มันเป็นเรื่องของการ แบ่งจ่ายค่ะ แบ่งเก็บ แบ่งจ่ายอะไรแบบนี้ รู้จักที่จะ วางแผนในเรื่องของการเงินมากขึ้น เหมือนจัดการอะไรที่มันอีลุงตุงนางที่เกี่ยวข้องกับการเงินได้นะคะ หรือปัญหาอะไรบางอย่างที่มีคนเข้ามาขอหยิบขอยืม หรือ อะไรที่มันเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเงินคุณจัดการได้ดีในปี 2569 หลุดพ้นจากภาวะการเป็นหนี้เป็นสินก็ได้นะคะในบางท่าน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้ามีเงินอย่าไปโพสต์หรืออย่าให้ใครหยิบใครยืม เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะไม่ได้คืนมากๆเพราะไพ่10ดาบกับ9ดาบมันหมายถึงการถูกโยนภาระให้กับตัวของคุณ คุณอาจจะ มีภาระอยู่แล้ว แล้วก็มีคนโยนภาระมาให้คุณอีก ให้คุณต้องแบกรับภาระที่มันเกินน่ะ เกินสิ่งที่คุณทำอยู่ มันจะทำให้คุณเจ็บตัวเอง เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทรัพย์ ได้ทรัพย์ชิ้นใหญ่ อาจจะได้บ้าน ได้ที่ดิน จาก ความสูญเสียได้นะคะ อาจจะได้มรดกอะไรแบบนั้น แต่ว่าบางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องของการได้เงินเก่าๆก็ได้นะคะ เงินตกเบิกเงินออมอะไรแบบนั้นก็ได้ แล้วก็เป็นปีที่คุณหาเงินได้คล่องขึ้น เศรษฐกิจ ก็ไม่ได้ เหมือนคุณปรับตัวได้อะค่ะ ไม่ว่ามัน จะเข้าสู่ช่วงเศรษฐกิจแบบไหน แต่คุณปรับตัวเก่งกับสิ่งที่เข้ามา ทำให้คุณจัดการชีวิตได้ดีขึ้นในเรื่องของการเงิน แล้วก็ มีโอกาสมากๆที่หลายๆท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนาะ การค้าการขายการส่งออกจะได้เงินกับตรงนั้น แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ เป็นเรื่องของการ การใช้กลยุทธ์ ในด้านของการ ทำงาน ที่จะเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ เหมือนคุณใช้ความคิด กับการหาเงินในอากาศมากขึ้น เพราะคุณดูจะเก่งในด้านของคำพูดเนาะ การพูด การสอน การให้ความรู้หรือ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้กลายเป็นเงินได้ เหมือนคุณจะเรียนรู้กับการหาเงินในอากาศมากขึ้น ด้วยความรู้ความสามารถทักษะของคุณก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่น เป็นช่วงที่จะมีความโดดเด่นในด้านของต่างประเทศมากๆในปี 2569 นะคะ หรืออาจจะได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ความรักในปี 2569 สำหรับคนโสด โอ้โห คุณเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันเนาะ แต่ก็จะมีคนเข้ามา เป็นคนที่แอบส่องแอบมองคุณมานานแล้ว รอจังหวะเวลาให้คุณโสด คุณเป็นคนที่โสดได้ไม่นานหรอก เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เสน่ห์ในสายตา แค่คุณมองนี่ก็แบบทำให้คนอื่นใจละลายได้ คุณเป็นคนนิ่งไม่ค่อยพูด แต่สายตาคุณมันออกมาชัดเจนมาก ก็มีคนที่แอบส่องแอบมองคุณ ในคือเป็นเส้นทางที่คุณแบบผ่านก็ได้ เป็นเส้นทางของการไปทำงาน จะมีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่ หรืออาจจะเป็นทางสื่อโซเชียลก็ได้ มีเกณฑ์นะคะที่ถ้าคุณจบความสัมพันธ์เมื่อไหร่คนคนนี้จะแทรกตัวเข้ามา หรืออาจจะซึมๆมาทางด้านของครอบครัว มาทางเพื่อน มาทางพี่น้องอะไรแบบนั้นก็ได้ หรืออยู่ๆก็ ถูกขอเป็นแฟนแบบปุบปับฉับพลันแบบนั้นก็ได้ แต่ไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่า มันเป็นเรื่องดีที่คนคนนี้เข้ามา support เพราะคนคนนี้อาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมา ก็เลยเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทำให้คลิกกันได้ สามารถที่จะคบกันได้แบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะคนคนนี้ก็ดูจะผ่านเรื่องราวแบบ10ดาบมาเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในปี 2569 โอ้โห ความสัมพันธ์ดีมากๆ คุณ มีเกณฑ์สมหวังนะคะ มีเกณฑ์ถูกขอแต่งงาน คุณเหมือนถูกเปย์อ่ะ เป็นปีที่คุณจะได้ดั่งใจ ถูกเปย์ สิ่งที่รอคอยสมหวังนะคะ ความรักดูแฮปปี้มากๆ ว้าว ความรักที่คุณรอคอยก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในความรักของคุณนะคะ อาจจะถูกขอแต่งงาน คนคนนี้อาจจะ เป็น ช่วงเวลาที่เขาแบบพร้อมแล้วพร้อมทุกอย่างก็มีโอกาสที่อาจจะเปิดตัวอาจจะ อัพสถานะขึ้นมามันเป็นความรู้สึกดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันความรักของคนที่ความสัมพันธ์มีคู่เป็นอย่างไรในปี 2569 มั่นใจ เป็นช่วงเวลาที่ อะไรที่มันกดดันเนาะในด้านของความรู้สึกมันกำลังจะถูกแสดงให้เห็นว่า เขาก็เหมือนขยับในด้านของความรักมากขึ้นอ่อนโยนมากขึ้นคุยกับคุณมากขึ้น พยายามที่จะลดความกดดันที่มันเคยมีเนาะอาจจะมีช่วงจังหวะเวลาบางอย่างที่เขาอาจจะตกผลึกกับ สถานการณ์บางสิ่งบางเรื่องทำให้ความรักมันกลับมาดีได้ เหมือนกับว่าคุณอาจจะปล่อยวางก็ได้ แล้ว รู้สึกว่าความรักมันจะต้องเดินหน้าต่อ อะไรที่มันแบบผิดหวังมาหรืออะไรที่มันน้อยอกน้อยใจหรืออะไรที่มันไม่ดีเหมือนคุณปล่อย ให้ความรู้สึกมัน เหมือนปล่อยอะไรที่มันแย่ๆเนาะปล่อยความรู้สึกด้านลบออกไป ตอนนี้คุณดึง energy พลังงานดีๆคุยดีด้วย เอาใจ มากขึ้นหรือ ปรับความเข้าใจก็ได้ เพราะเหมือนคุณเอาชนะ สิ่งที่มันเคย เป็นเรื่องของความกดดันบางอย่าง คุณอาจจะไปเชื่อคนที่เข้ามาบั่นทอนไม่อยากให้ครอบครัวคุณมีความสุขแบบนั้นก็ได้ หรืออาจจะเป็น ทางครอบครัวของเขาครอบครัวของคุณก็ได้ที่แบบ อาจจะกดดันเนาะไม่อยากให้คุณคบกันอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องของการ ปล่อยความรู้สึกให้มันไหลไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น ความทรงจำเก่าๆมันกลับมาความรู้สึกดีๆมันกลับมา มันทำให้ความสุขมันมีมากขึ้น ดูความรักของคุณทั้งคู่มันสามารถที่จะไปต่อได้ยาวๆแต่ ก็มีแต่ด้วยนะคะเพราะว่าบางคู่อาจจะไม่ได้ดีไปสักขนาดนั้นมันมีโอกาสปล่อยมือได้เหมือนกันถ้ามันมีเรื่องราวของความ toxic มากๆเพราะว่า10ดาบ9ดาบอาจจะทนกันมานานแล้วมันมีโอกาสที่มันจะ ต้องปล่อยมือ เพราะว่าอาจจะแบบมันกดดันกับ ภาพจำเก่าๆที่มันแย่ๆที่มันเป็นด้านลบมานานก็ได้เนาะ มันรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องทนนะคะมันต้องปล่อย8ถ้วยคือการต้องปล่อยหันหลังเดินจากถอยห่างอะไรแบบนั้นก็ได้ มันเป็นได้2กรณีนะคะก็มีเกณฑ์นะที่คุณจะกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาโสดอีกครั้ง พยายามเติมใจให้เต็ม โดยการที่อยู่กับตัวเองได้ เพราะเดี๋ยวนี้ บางคนก็แบบอยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะไม่จำเป็นต้องมีคู่ก็มีความสุขได้ กับการอยู่คนเดียวได้ ค่ะไพ่ขึ้นมา2ทางนะคะ สำหรับคนมีคู่ไพ่ขึ้นมา2ทาง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2569 The Moon ก็เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะมีช่วงเวลาเก่าๆกลับมาเหมือนแรงดึงดูดจากพระจันทร์เนาะ อาจจะดึงดูดสิ่งเก่าๆ ราศีกุมของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือภพเรือนกัมมะ อาจจะเป็นงานเก่าๆ หรือการซ่อมแซม หรือเป็นเรื่องของโปรเจกต์ที่มันเคยพลาดไปอาจจะดึงกลับมาปรับปรุงแก้ไข ทำใหม่ มีเกณฑ์ที่มันจะ เฮงปังแล้วก็ มันมีโอกาสค่ะบางสิ่งบางอย่างที่มันพลาดไปเนาะ กลับมาแก้ไข แล้วทำให้มันดีขึ้นได้เหมือนชีวิตของคุณมันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบางอย่างในเรื่องของการงาน แล้วก็แคนเซอร์ภพเรือนสหัชชะ บางท่านก็เป็นเรื่องของการ เปลี่ยนสังคม เพื่อนฝูง อาจจะหมายถึงอะไรที่แบบ เหมือนเส้นทางชีวิตของคุณอะไรที่มันพังอ่ะ บางท่านก็เจอเพื่อนไม่ดีเนาะหักหลัง ถูกหลอกถูกโกงคุณจะเฟดออกมาจากคนพวกนี้หรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จะดลบันดาลให้คนที่ไม่ดีออกจากเส้นทางชีวิตของคุณ แล้วก็ เหมือนตัวของคุณจะถูกจักรวาลเข้ามาเกื้อหนุน อะไรที่มันพังไปแต่คุณจะได้สิ่งที่ดีกว่าเดิม มันจะดึงดูดในเรื่องของหน้าที่การงานมาเหมือนคุณเสียอะไรไป เขาจะดึงดูดสิ่งที่มันสูญเสียนั้นกลับมาในปีนี้ คุณจะได้ดีมากกว่าเดิมอะค่ะ แล้วก็ราศีกันของคุณก็คือภพเรือนพันธุเนาะบางท่านอาจจะได้ลาภ ได้บ้านก็ได้นะคะเป็นเรื่องของการได้บ้านได้ทรัพย์ แล้วก็ บางท่านก็อาจจะได้คู่นะคะ relationship อาจจะได้คู่ อาจจะเป็นคู่รักก็ได้ หรือ คุณจะสูญเสียบางอย่าง ที่ทำร้ายคุณแต่คุณจะได้บางอย่างที่ดีกว่าเดิมมา บางท่านเสียเพื่อนที่ไม่ดีไปแต่คุณจะได้เพื่อนเป็นกัลยาณมิตรบางคนที่ดีมากๆเข้ามาเสริมแล้วก็ผลักดันทำให้ชีวิตของคุณมันก้าวหน้ามากๆหรือบางท่านอาจจะได้คู่ หมายถึงคู่รักที่ดีมากๆเข้ามา แล้วก็ แคปริคอน ราศีมังกรของคุณภพเรือนสุภะ บางท่านก็จะได้คู่ต่างชาติ หรือคุณจะได้การ support จากกัลยาณมิตร หรือเป็นคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาจาก ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล อาจจะต่างประเทศก็ได้ หรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายการส่งออก องค์กรข้ามชาติแบบนั้นโดดเด่นมากๆในปี 2569 นะคะ เป็นปีของการกลับมาฟื้นตัวในเรื่องของการเงินการทองดาวจันทร์ก็หมายถึงการเงินด้วยเหมือนกัน การเงินจะกลับมาฟื้นตัว โอกาสของการได้เงิน ได้งาน แล้วก็ การฟื้นตัวจากสิ่งที่มันล้มเหลวบางสิ่งบางเรื่องที่มันพังไป คุณจะกลับมายืนหยัดได้ คุณจะตั้งหลักได้ เป็นปีของการ ฟื้นตัว ซาทันดาวเสาร์ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เนาะย้ายออกจากภพเรือนกัมมะเข้าสู่ภพเรือนลาภะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะลาภะ การงานที่จะได้รับผลประโยชน์จากต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล หรืออาจจะเป็นเรื่องของ ผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนในด้านของการได้รับผลประโยชน์ หรือเป็นเรื่องของการเดินทางยิ่งเดินทางยิ่งได้เงิน เป็นเรื่องของการขยับขยาย ภพสุภะก็คือภพเรือนที่จะบ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้า ความยั่งยืน ดาวพระเสาร์ให้อะไรที่ใหญ่ๆ ในด้านของการได้ทรัพย์ ได้ผลประโยชน์ หรือได้อะไรที่มี ลาภก้อนโต แต่ว่าก็จะมาพร้อมความรับผิดชอบหน้าที่ที่หนักขึ้น หรือภาระที่มากขึ้น หรือความเหนื่อยที่มันมี แต่ ลาภผลประโยชน์รายได้ก็เข้ามามหาศาลเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศี พฤษภอีกบ้างในปี 2569 มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะให้การเกื้อหนุนนะคะ แล้วก็ พระฤาษีขึ้นมาหมายถึงองค์ความรู้ ความรู้ความสามารถ การศึกษาหาความรู้ในปีนี้ดีมากๆ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้ ช่วงปี 2569 จะ กลับมามี ร่างกายที่ดี เจอหมอดียาดีแบบนั้นได้ด้วยนะคะ ท้าวทัตตรส มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางในทิศตะวันออกมากขึ้น หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศตะวันออก หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณมีอารมณ์ที่ดีขึ้น มีความสุนทรียะในหัวใจ มีความสุขมากขึ้น ดวงแข็งแน่นอนค่ะ ดาวพระราหูขึ้นมา คุณจะมีเรื่องของเทคโนโลยีนำสมัย ล้ำสมัย แล้วก็เรื่องของต่างประเทศโดดเด่นมากๆในปี 2569 อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็พลังอำนาจ คุณมีความแข็งแกร่งเป็นตัวของตัวเองสูงมีอิทธิพลต่อผู้อื่นมี เรื่องของอำนาจการตัดสินใจเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีในเรื่องของ การมีชื่อเสียงที่โดดเด่น แล้วก็ดาวพระราหูอาจจะหมายถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือภพเรือนกัมมะเนาะการงานที่จะโดดเด่นมีการขยายตัวในเรื่องของการงานการเดินทางเพราะว่าเดี๋ยวดาวพระราหูจะจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะในปี 2569 ด้วยก็เป็นปีที่จะมีการขยับขยายเติบโตในด้านของธุรกิจหน้าที่การงานของคุณที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ คุณจะมีเรื่องของอำนาจการตัดสินใจแล้วก็ พลังของการเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะในปีนี้ พระแม่คงคา ธาตุน้ำก็การเงินดีมากๆในปี 2569 แล้วก็เป็นปีที่คุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมเพราะว่า10ดาบเนาะ10ดาบขึ้นมาในช่วงอดีตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมานี่หนักเหนื่อยมากๆ9ดาบ10ดาบนี่มันแบบ แล้วยังมาเจอ10ไม้เท้าอีกภาระหนักภาระเหนื่อยโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้า ความเครียดต่างๆมันจ่อมาที่คุณทั้งปีเลย ในปี 2568 เนาะ แล้วก็ปี 2569 ดีมากๆสิ่งที่จะเป็นชัยชนะของคุณก็คือในเรื่องของการงานที่จะโดดเด่นมากๆงานที่จะต้องเดินทางงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานที่จะต้องใช้ เรื่องของการทุ่มเท ยิ่งทุ่มเทยิ่งได้แล้วก็ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์โดดเด่นในเรื่องของการมีเสน่ห์ยิ่งทำยิ่งมีคน หลงไหลในสิ่งที่คุณทำด้วยนะคะ เหมือน มีคาถาค่ะ พูดอะไรไปคนก็เชื่อถือเชื่อฟังแล้วก็เป็นเรื่องของ ใบสีสุขวัญการมีเรื่องของความมงคลที่เกิดขึ้นอาจจะ มีเรื่องราวดีๆในการแบบอาจจะขึ้นบ้านใหม่หรืออาจจะก่อเกิดธุรกิจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีก จะ <laughs> เหมือนดวงของคุณจะถูก จะเหมือนมีมนต์สะกดอย่างที่หมอหนิงบอกเนาะ จะมีคนเข้ามาเสพสิ่งที่คุณนำเสนอไป จะติดกับสิ่งที่คุณคือถ้าใครเป็นอินฟูเนาะก็จะมีคนเข้ามาติดในผลงานที่คุณนำเสนออะไรแบบนี้ หรือใครที่ออกผลิตภัณฑ์ออกผลงานอะไรมาก็แล้วแต่จะมีคนเสพติดงานของคุณได้ดีมากๆคุณจะเฮงคุณจะปังคุณจะได้เงินจะได้ทรัพย์สินแล้วก็โอกาสของการได้ เงินก้อนใหญ่มานะคะ ว้าว บางท่านถ้าต้องการมีครอบครัวมีลูกก็มีโอกาสมากๆในปีนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือถ้าตกงานจะได้งาน เป็นปีที่จะได้โอกาสต่างๆที่จะเข้ามาความเฮงความปังเกิดขึ้น โอกาสของความสำเร็จในหน้าที่การงานโดดเด่นมากๆ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 นะคะค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ